วันนี้เรามาดูคำพยานของคนอื่นกันนะครับ เริ่มต้นจาก คุณเอมวิภา ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งครอบครัวเขาทั้งครอบครัวนะไปออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่ เฮียนิพนธ์สามีนะได้สอน ได้ทำได้อยู่ในสอนหนังสือในมหาลัยใช่ไหมครับ สามปีแน่ผมไม่เคยเออแปดปีนะไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะ นะครับอือหือเอาไว้ เจ๊เอ็มวิภาต้องมาเล่าให้เราฟังแล้วล่ะนะ นะครับแล้วก็อาจารย์หนิงนะครับ บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่นำลูกได้พบกับพระองค์ผู้สร้างและได้มีโอกาสรับโอกาสในการรับใช้นะครับทุกวันนี้ยังรับใช้อยู่ที่คริสตจักรฟ้าเมืองไทยนะ ส่วนคุณสานิรักษ์ครับขอบคุณพระเจ้าทรงได้ทำเยอะแยะมากมายให้แก่เรา ดังนั้นต้องไปถามคุณสานิรักษ์นะครับเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ใครเจอช่วยถามให้ด้วย ครับแล้วก็ครูโมยบอกเอเมนครับฉันรวมทุกคนทั้งหมดที่เล่ามาเลย ดังนั้นวันนี้เรามาถึงเรื่องเมื่อพวกเขาร้องทูล ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราในเรื่องการอธิษฐานนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้พระคัมภีร์อยากจะให้ดูข้อเดียวเลยครับ มันเป็นประโยคที่อ่านปุ๊บสะดุ้งเลยนะ และเมื่อพวกเขาร้องทูลพระยาเวห์ พระองค์ทรงบันดาลให้ความมืดเกิดขึ้นระหว่างพวกเจ้าและชาวอียิปต์และทำให้ทะเลท่วมมิดเขาในตาของเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำในอียิปต์และพวกเจ้าก็ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลานาน พระคัมภีร์วันนี้บอกเราครับว่านี่เป็นเรื่องของอิสราเอลตอนออกจากอียิปต์นะ พระเจ้า ย้ำผ่านโยชูวาสรุปสั้นๆเลยนะว่าเมื่อพวกเธอร้องทูลพระเจ้า วันนี้เรามาเรียนเรื่องการอธิษฐานกันครับพระเจ้ากำลังอยากจะสอนเราเรื่องการอธิษฐานครับก็คือว่า ไม่ว่าจะเกิด อะไรขึ้น สิ่งที่ตามไล่เรามาเหมือนชาวอียิปต์ ดูเหมือนอันตรายน่ากลัวดูเหมือนว่าเราสู้ไม่ได้ดูเหมือนว่าเราจนตรอก ดูเหมือนว่าเราจด จบแล้วครับ สุดทางทะเลแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้ว มีทะเลกั้นอยู่แต่เมื่อพวกเขาร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าทรงบันดาลให้ ความมืดเกิดขึ้นกั้นระหว่างคนอียิปต์กับคนอิสราเอลครับ พระเจ้าทำให้น้ำทะเลเปิดครับพระเจ้าทำให้ทะเลท่วมมิดพวกเขาเมื่อพวกเขาพยายามจะตามต่อไปครับ เมื่อพวกเขาร้องทูล พี่น้องครับวันนี้ มีเรื่องเดียวที่เราต้อง ทำกัน โดยเฉพาะบทเรียนวันนี้ครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามเมื่อคุณร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าจะทำ พระเจ้าจะบันดาล พระเจ้าจะทำอย่างนั้นนะครับอย่างที่ เราอ่านกันมาหรืออย่างที่คุณเคยมีประสบการณ์เมื่อคุณร้องทูลพระเจ้า วันนี้จึง ผมไม่แน่ใจว่าพระคัมภีร์เรื่องนี้พระคัมภีร์เรื่องนี้สอนเราทุกคนอยู่แล้วนะแต่ว่าจะพูดกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับว่า เมื่อคุณร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าฟังและพระเจ้าจะตอบคุณ วันนี้ ไม่ต้องทำอะไรมาก ร้องทูลพระเจ้ากันดีกว่า ผมอยากจะใช้เวลาสัก ครึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีนะครับ อธิษฐานด้วยกันแล้วคุณอธิษฐานเรื่องของคุณที่คุณต้องการร้องทูล ถ้าไม่มีเวลาคุณอธิษฐานเพิ่มหลังจากนี้ก็ได้นะครับแต่เราจะเอเมนด้วยกัน นะครับอยากให้เราใช้เวลานี้ในการร้องทูลพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางพวกเรา พระองค์ทรงฟังคำร้องทูลของเรา พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงตอบ พระเจ้าให้ทุกคำร้องทูลนี้ ได้รับความมั่นใจได้เห็นฤทธิ์อำนาจพระองค์ทำการ แม้เราจะอยู่ห่างไกลกันพระองค์เจ้าข้าแต่พระองค์ยังคงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพพระองค์เคยทำอย่างนั้นในอียิปต์อย่างไรพระองค์จะทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตเราเช่นกัน เราจึงอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่อธิษฐานด้วยกันเวลานี้และขอพระองค์ทรงฟังและพระองค์จะทรงตอบและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับได้รับประสบการณ์อะไรแบ่งปันกันมานะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ